คุณผู้ชมขามาต่อกันที่แทค ภรันยูกันบ้างหนุ่มคนนี้เป็นเจ้าบ่าวป้ายแดงเป็นคุณพ่อป้ายแดงแต่งานนี้เนี่ยจะต้องออกอาการร้อนๆหนาวๆหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามีอาการร้อนตัวโพสต์รูปภาพนี่ค่ะคุณธัญญากับคุณเป๊กสัญชัย
ใช่ นี่ ยังไงคะ หือ อ๋ อ
พร้อมกับข้อความแล้วก็แท็กไปหาถึงทั้งคู่นะคะบอกว่าร้อนๆหนาวๆขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับ
ก็คือเป็นพี่เขย
ใช่คือเมื่อวานนี้เนี่ยพี่ธัญญาเขาฝากให้คุณแทคดูแลน้องสาวให้ดีๆก็คือน้องเบลงานนี้ก็เลยเป็นที่มาให้หนุ่มแทคต้องโพสต์ภาพพี่เป๊กสัญชัยและธัญญ่าธัญเรศญาติผู้พี่ของภรรยาคนสวยพร้อมข้อความว่าฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจดวงน้อยๆด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ครับ
ก่อนจะติดแฮชแท็กฮาปนเสียวสันหลังว่าหนาวๆร้อนๆนะช่วงนี้เรา
อืม
โซเชียลก็เข้ามาขำกันยกใหญ่เลยละค่ะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยช่วยขู่เลยนะว่าพี่เป๊กโหดมากแทคต้องทำตัวดีๆ
นี่
ขณะที่บางคอมเมนต์ก็เข้ามาแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวหมาดๆและว่าที่คุณพ่อคนใหม่ของวงการที่มีข่าวดีแบบสายฟ้าแลบโดยหนุ่มแทคค่ะจะแถลงข่าวดีอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้เวลา 11 นาฬิกานะคะเดี๋ยวก็รออัปเดตกันได้ทางบันเทิงไทยรัฐของเรานี่แหละนะคะ
ค่ะ ใช่จ้า
ส่วนครอบครัวของสาวอีฟ พุทธิดาต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยค่ะเพราะว่าในวันนี้ได้เห็นทายาทคนแรกของครอบครัวแล้วนี่ไงโหหน้าตาน่ารักมากเขาบอกว่า
เย้ นี่ค่ะ ชื่อว่า
ชื่อว่าน้องมีบุญคุณเขาบอกว่าหน้าตาคล้ายกับคุณตามากๆเลยนะ
อ๋อ เหมือนคุณอาต้อยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะน้ำหนักแรกคลอดของน้องมีบุญนะคะอยู่ที่ 2,265 กรัมเกิดที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทต้องบอกว่าคุณแม่มือใหม่เนี่ยโอ้โหทั้งเห่อทั้งสตรองสุดๆ
เออมากเลยอะ
เพราะ ระหว่างทำคลอดเนี่ยเธอได้ให้เพื่อนสนิทอัดคลิปแล้วก็บอกเล่าความรู้สึกตลอดเวลา
อืม ค่ะ
และถึงกับบ่อน้ำตาแตกวินาทีที่ได้ยินเสียงแรกของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอันนี้คือเธอพูดตลอดอันนี้คือระหว่างการทำคลอดนะที่เราเห็นคลิปเนี่ยนะคะ
โอ้โฮนี่คุณ ค่ะ โอ้โฮ
โอ้โหบันเทิงไทยรัฐต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับครอบครัวศิระฉายาคือ
สตรองมาก ค่ะ
ครอบครัวเนี้ย ยังไม่เคยมีทายาทนี่ถือ่ว่าเป็นทายาทคนแรกชื่อว่าน้องมีบุญชื่อเนี่ยก็เป็นมงคลแล้วนะคะ
ใช คนแรก ชื่อมีบุญ
เชื่อว่านอกจากคุณอีฟแล้วคุณอาต้อยเองคุณพ่อคุณตาเนี่ย
คุณตาคุณยาย
ต้องเห่อหลานมากๆแบบสุดๆเลยนะคะยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองครอบครัวด้วย
ค่ะ